เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ประเทศไทยเข้าสู่ยุคแห่งความขัดแย้ง แบ่งพรรค แบ่งฝ่าย โดยลัทธิคอมมิวนิสต์ ความเชื่อในลัทธิการปกครองที่แตกต่าง แทบทุกพื้นที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ระหว่างไทยกับไทยด้วยกันเอง จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น จึงมีบัญชาภายใต้ความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี ให้จัดตั้งกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรปกลางขึ้น เมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการประสานงานระหว่างทุกส่วนราชการทุกกระทรวงทบวงกรม มุ่งหน้าขจัดความอ่อนแอในหลายพื้นที่ อันเป็นจุดอ่อนที่ฝ่ายตรงข้ามนำมาเป็นเงื่อนไข ชักจูง โน้มน้าว จนสิ้นความเชื่อมั่นในอำนาจรัฐ รวมถึงในพื้นที่จังหวัดพัทลุง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สี่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เดิมชื่อหน่วยที่ ยี่สิบเอ็ด กรปกลาง มีภารกิจและหน้าที่รับผิดชอบ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัดพัทลุง ซึ่งในขณะนั้นจังหวัดพัทลุงมีสถานการณ์ความขัดแย้งทางด้านความคิด การเมืองและการปกครอง โดยมีกลุ่มผู้ปฏิบัติการทางด้านการเมืองและการทหารอยู่ทั่วพื้นที่จังหวัดพัทลุง เมื่อเริ่มก่อตั้งหน่วยได้ตั้งเป็นฐานพัฒนาย่อยขึ้นสามแห่ง ดังนี้ บ้านพัฒนาตัวอย่างที่หนึ่ง ตั้งอยู่ที่บ้านสังแกละ ตำบลป่าพยอม อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง บ้านพัฒนาตัวอย่างที่สอง ตั้งอยู่ที่บ้านพูด ตำบลคลองเฉลิม อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง บ้านพัฒนาตัวอย่างที่สาม ตั้งอยู่ที่บ้านพรุพ้อ ตำบลโคกทราย อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง จากการปฏิบัติงานของหน่วยในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การช่วยเหลือประชาชน การส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ให้กับราษฎร ทำให้ราษฎรในพื้นที่รับผิดชอบ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่พอใจ จึงได้บุกเข้าโจมตี เผาทำลายเครื่องมือเครื่องใช้ ทรัพย์สินของทางราชการ ทำให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานบาดเจ็บและเสียชีวิต เพื่อลดอันตรายจากการถูกคุกคามของฝ่ายตรงข้าม เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จึงได้มีคำสั่งให้ยุบรวมกำลังไปอยู่ในพื้นที่เดียวกัน คือที่บ้านหนองลบ หมู่ที่ห้า ตำบลชุมพล อำเภอเมืองพัทลุง ในขณะนั้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปรับเปลี่ยนชื่อหน่วยเป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า ขึ้นการบังคับบัญชากับกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ คำสั่งกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ ให้ปรับเปลี่ยนชื่อหน่วยเป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม ขึ้นการบังคับบัญชากับสำนักงานพัฒนาภาค สี่ และได้รับมอบหมายพื้นที่รับผิดชอบ สอง จังหวัดได้แก่ จังหวัดพัทลุง และจังหวัดสตูล และเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบห้า หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม ได้รับมอบหมายพื้นที่รับผิดชอบใหม่เปลี่ยนเป็น จังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลา จากนั้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนื่องจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ ได้ย้ายกองบังคับการเข้าปฏิบัติงานช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในจังหวัดปัตตานี ทำให้หน่วยที่จะรับผิดชอบจังหวัดนครศรีธรรมราชว่างลง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม จึงได้รับมอบหมายพื้นที่รับผิดชอบเพิ่มอีกหนึ่งจังหวัดคือ จังหวัดนครศรีธรรมราช และมีพื้นที่เป้าหมายเพื่อการพัฒนาซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายเพื่อความมั่นคงชายแดนในจังหวัดสงขลารวมสี่อำเภอ ได้แก่ อำเภอสะบ้าย้อย อำเภอจะนะ อำเภอเทพา และอำเภอนาทวี ปัจจุบันหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม มีที่ตั้งอยู่ที่บ้านหนองโละ หมู่ที่ห้า ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง มีพื้นที่ในการครอบครองของหน่วย หกสิบสอง ไร่ แปดสิบแปด ตารางวา ภารกิจ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม มีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย ตามแปดแผนงานหลักของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้แก่ หนึ่ง แผนงานสร้างเส้นทางคมนาคม สอง แผนงานส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ สาม แผนงานพัฒนาแหล่งน้ำ สี่ แผนงานพัฒนาชุมชนและสาธารณูปการ ห้า แผนงานการสาธารณสุข หก แผนงานการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เจ็ด แผนงานการประชาสัมพันธ์และจิตวิทยา แปด แผนงานสังคมสงเคราะห์และอื่นๆ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม จะปฏิบัติงานในพื้นที่อันตราย คือในพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดสงขลา แต่กำลังพลทุกนาย มีขวัญและกำลังใจดีเยี่ยม พร้อมที่จะปฏิบัติงานและภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วง เพื่อความอยู่ดีกินดี และความสงบสุขของพี่น้องประชาชนตลอดไป